ย่านบ่ย่านอ้ายบ่
ย้านอยู่หน่อยหนึ่ง คันบ่แม่นโจรก็บ่ย้าน
เดี๋ยวเฮาสิมาแจกขนมเด็กน้อยนะครับ มาเบิ่งว่าเด็กน้อยอยู่ลาวเขาสิย่านบ่ บักละ มองขนม เอาขนม มามามา นี่ เคยกินบ่ ให้ทายน้องดู หันมา
เคย
เคยกินบ่เนี่ย
เคย
เอาผู้ใดเอาเนี่ย เฮ็ดจังไดขอบใจ
เธอได้
ขอบใจ แล้วเฮ็ดจังไดขอบใจ ขอบใจเอา นี่เด้ผู้นี้เด้เคยกินบ่
เคย
นี่ <laughs> เคยขอบใจเอาขอบใจจังได
ใจ
ขอบใจ
แน่น่ะ
ขอบใจ อ่ะ อันนี้นี่
นี่ไปมาดิ
ผู้ใดนี่บ่ ขอบใจเด้อ ขนมบ่ขนมบ่ แล้วยืนยืนเรียงแถวยืนเรียงแถว ยืนเรียงแถว อ่ะขอบใจ ขอบใจเด้อ
ใจ
นี่ ขอบใจก่อน
ใจ ใจ
โดย บาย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 กล้องก่อน บายบาย อีหล่าซื้อหยัง
ชื่อนัดดา
กินขนมปะ ฮะ บังหลาซื้อหยัง
ชื่อปาน
ขนมปะเอาเอาเอาน้ำปะ น้ำก็ขนมเอาอีหล่าน้ำไปก่อน อ่ะ ขอบใจก่อนให้จังได ขอบใจ บ่ได้บ่ได้เรียนหวะบ่ได้เรียนอันหนังสือหวะ
ไปเรียน
เขาปิดอ๋อพัก
สิ่งแล้ว
อ๋อสอบแล้ว นี่นี่น้องมาแล้วเอาขนม เดี๋ยวเอาอย่างอีก เอาอันนี้ปะ อ่ะคนละอันขอบใจแห้งแน่ ขอบใจ ขอบใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ขนมเบิดก่อนถาม นี่ดิ <coughs> ซื้ออย่างบักลาซื้ออย่าง
ชื่อเพชร
ซื้อเพชรเนาะ เดี๋ยวขนมจะเฝ้าไปเด้อบักลาจะเฝ้าไปจะเฝ้า
พอละพอละบอก
เอานี่ น้ำไม่ใช่ปะ เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะน้ำ เอาบักลาซื้ออย่าง อ่ะ จะได้กับปลากระป๋องเอาก่อน
เร็ว
จะเฝ้าไปจะเฝ้าไปเด้อจะเฝ้าไปอ้ายถามกัน เอา พอแล้วเดี๋ยวให้คนคนใหม่ เอาบักลาเอา น้ำ อันนี้เดี๋ยว อ่ะ นี่ล่ะซื้ออย่าง
ชื่ออุ้ย
ฮะ
อุ้ย
เอาน้ำ ขนม ใหญ่ขึ้นมาอยากเป็นหยัง อยากเป็นตำรวจอยากเป็นหมอ
อยากเป็นตำรวจ
อยากเป็นตำรวจเอาไป ใหญ่ขึ้นมาอยากเป็นหยัง
เป็นหมอ
อยากเป็นหมอ เอาไปอยากเป็นหมอ ใหญ่ขึ้นมาอีหลาอยากเป็นหยัง
ท่านหมอ
อยากเป็นท่านหมอนะครับท่านหมอบักลาอยากเป็นหยัง
อยากเป็นทหาร
อยากเป็นทหารนะครับไปรบนะครับกับกุนขแมร์นะครับ อีหลาอยากเป็นหยัง
นักครู
เป็นคู่นะครับเป็นแม่คู่นะครับโอเคนะร่วมตัวกันดิบายบายกล้องกัน บายบายขอบใจเด้อ
ได้
ขอบใจครับไอ้มันเป็นโจรอะไรกันนะว่าเป็นอะไรกันนะ เป็นโจรบอกเมื่อกี้เลย
บ่
ไปมาแจกขนมนี่มามา นี่เราอยากได้อันไหนมาแลกเบิ้งปีโป้ปะ ซื้อหยัง
ชื่อปีใหม่
อีหลาซื้อหยัง
ชื่อเขมตา
ย่านปะย่านอ้ายปะ
ย้านอยู่หน่อยหนึ่งคันบ่แม่นโจรก็บ่ยาก
คิดว่าอ้ายเป็นโจรปะ
ผิด มันแบบคือผู้โจรนี่
คือตรงใดเบิ่งอ้ายขับรถดูนี่ ใหญ่ขึ้นมาสิเป็นหยังใหญ่ขึ้นมา
เป็นหมอ
เอาผัว
หมอ หมอเหมือนผัว
ใหญ่ขึ้นมาสิเอาผัว เป็นหมอ ใหญ่ขึ้นมาสิเฮ็ดหยังเตะฝุ่น
เป็นหมอ
เป็นหมอสิเอาผัว อ๋อ พากันอายุจักปีแล้ว
แปด
เท่าไหร่ก่อนนะ
แปด
แปดปี เอามาม่าปะ
ฮะ
กินมาม่าปะ
กิน
ภาษาลาวเอิ้นหยังมีปะ
โดย
เอิ้นมี
มี
อ๋อต้มมี เอามาม่าพูละห่อเอา
ได้
ขอบใจบ้างไหน
ขอบเจอ
ขอบเจอ ขอบใจ
ขอบเจอ
ขอบเจอ
ขอบใจหลายๆบ๊ายบาย
ขอบใจหลายๆบ๊ายบาย
ลาไปใส่
นี่ลาไปใส่
เพื่อน
อ๋อเฮียนอยู่ใส่
เพื่อนยูเตอร์
อ๋อไอ้ขี่รถนี่อันไปนี่ได้ปะ มีหม่องเที่ยวปะ
มี
ไปนี่เป็นหม่องเที่ยวอีหยัง
มึงเที่ยวถ้ำเสือ
ทำเสือ โดย